เช้าแล้วเรามารับวันใหม่ โลกใบเนี้ย มีอะไรมากมาย ที่อยากให้คุณได้รู้ เรื่องราว ติดตามได้ใน คุยขโมงข่าวเช้า
นปช.ถามนายกคนกลางใช่พลเอกประยุทธ์หรือไม่หวั่นประกาศใช้กำลังทหารเป็นการเบิกทางใช้กฎอัยการศึกก่อรัฐประหาร
และช่วยกันนำพาประเทศชาติออกจากความ
หลังก่อนหน้านี้ทัพบกแถลงเตรียมส่งทหารระงับเหตุเต็มรูปแบบหากยังไม่หยุดก่อเหตุรุนแรง
ความขัดแย้งให้ได้โดยเร็ว จากสถานการณ์การใช้อาวุธเมื่อคืน
สุเทพบุกสภาขอคำตอบวุฒิสภาวันนี้หากโดนปฏิเสธจะปฏิบัติการใหญ่ยึดคืนอำนาจอธิปไตย บอกกกต.หากดึงดันจัดเลือกตั้งเจอขวางแน่ นิวัฒน์ธำรงบินดูแผ่นดินไหวเชียงรายเช้านี้ ขณะที่ After Shock ส่งผลถนนภาคเหนือเสียหายต่อเนื่อง ดูบั้งไฟหนองคายใหญ่ที่สุดในประเทศ คุยขโมงข่าวเช้าปรับโหมดเป็นคุยข่าวคลุกสุขสัญจรสุวิทย์สุทธิประภาพรพัฒน์นีลพัฒน์นำทีมยกรายการไปสดที่จังหวัดตาก
คุยข่าวคลุกสุขสัญจร สนับสนุนโดยปตทสผบุกเบิกพลังงานเพื่อโลกที่ยั่งยืน กฟผผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย
ธรรมชาติน่ายน ภูมิพลเขื่อนใหญ่ พระเจ้าตากเกรียงไกร เมืองไม้และป่างาม นี่คือคำขวัญของจังหวัดตาก สะท้อนถึงเอกลักษณ์และของดีของจังหวัดได้เป็นอย่างดี จังหวัดตากนะคะ เป็นจังหวัดติดชายแดนประเทศพม่าที่สำคัญของไทย และเป็นแหล่งโบราณสถานงดงามหลายแห่ง เช่นวัดพระบรมธาตุ วัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมือง ภายในนะคะยังเป็นที่ตั้งของเจดีย์ชเวดากองจำลอง ผู้ที่เกิดปีมะเมียสามารถมาสักการะได้ไม่ต้องไปไกลถึงประเทศพม่าและที่นี่ยังเป็นที่ตั้งของเขื่อนคอนกรีตโค้งแห่งเดียวในเมืองไทย คือเขื่อนภูมิพล แหล่งกักเก็บน้ำที่สำคัญและสวยงามที่สุดของประเทศอีกด้วย ส่วนแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติก็มีความสวยงามไม่แพ้กัน โดยเฉพาะน้ำตกทีลอซู ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผางที่เลื่องชื่อว่าสวยที่สุดของไทย ใหญ่เป็นอันดับหกของเอเชีย แต่หากมาเที่ยวในฤดูหนาวนะคะ ก็พลาดไม่ได้ต้องไปอุทยานแห่งชาติแม่เมย ชมทะเลหมอกยามเช้าสุดแสนโรแมนติก จังหวัดตากยังมีอาหารขึ้นชื่อที่ต้องลิ้มลองนะคะ โดยเฉพาะโคพันธุ์ตาก โคเลี้ยงโครงสร้างผสมจากสองสายพันธุ์ คือโคยุโรปและอินเดีย ออกมาเป็นโคเนื้อคุณภาพสูง ที่บรรยายมาทั้งหมดนี้นะคะ เป็นเพียงส่วนหนึ่งของของดีเมืองตาก ที่นี่ยังมีอีกหลายสิ่งน่าสนใจ รอให้นักท่องเที่ยวเข้ามาสัมผัสด้วยตัวเอง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันนะครับคุยโขมงข่าวเช้าวันนี้คุยข่าวคลุกสุขสัญจร เรามาอยู่ที่เขื่อนภูมิพลอำเภอสามเงาจังหวัดตากครับคุณพรพัฒน์นี่นะ
อืมค่ะค่ะ
นะครับท่านผู้ชมเห็นบรรยากาศใช่ไหมครับตอนนี้ประมาณสักตีห้าสี่สิบนาทีนะครับแต่พระอาทิตย์นั้นยังไม่ขึ้นจะขึ้นในเวลาประมาณสักตีห้าห้าสิบเอ็ดนาทีแต่ตอนนี้แสงสว่างมันก็มีเห็นเรื่อยๆอยู่นะคุณพรพัฒน์นี่นะดาวยังเห็นเลยนะครับ
อ๋อก็ อืมนะคะ ตกลงจะเห็นดาวหรือจะเห็นแสงสว่างกันแน่เห็นทุกอย่างเลยนะคะ
เห็นทุกอย่างครับ
แม้แต่พระจันทร์ก็ยังเห็นเพราะว่ามันเป็นช่วงเช้าตรู่จริงๆ อากาศที่นี่เย็นสบายมากๆเลยนะคะ ลมพัดเรียกได้ว่าทำให้ทางด้านของทีมงานของคุยโขมงข่าวเช้านี่ก็นะคะ คลายความร้อนกันไปได้เยอะ หลังจากที่อากาศร้อนอบอ้าวกันมา โดยเฉพาะที่จังหวัดตากนี่ก็ขึ้นชื่อในเรื่องของอุณหภูมิที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะแต่สำหรับวันนี้ที่เรามาที่เขื่อนภูมิพลอำเภอสามเงาจังหวัดตาก
อืมครับ อืม
ซึ่งเป็นเขื่อนอเนกประสงค์นะคะ ที่เป็นเขื่อนโค้งเนี่ยยาวที่สุดเลยนะคะ
ครับ
ในประเทศไทยเรา แล้วก็มีความสำคัญมากๆเป็นเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะคะ
อืม
มีความสำคัญที่ว่าเนี่ยนอกเหนือจากทางด้านของการเกษตรแล้วก็คือเรื่องของการผลิตกระแสไฟฟ้า เรียกได้ว่าไม่มีคนไทยคนไหนนะคะ ที่จะไม่รู้จักเขื่อนภูมิพลอย่างแน่นอน และเขื่อนภูมิพลนั้นก็ขึ้นอยู่ในสังกัดของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนั่นเองนะคะเรามาอยู่ตรงนี้เรามาอยู่ที่บริเวณสันเขื่อนค่ะ
อืมครับ
เขื่อนนี้สร้างกั้นนะคะ ขวางลำน้ำปิงเลยทีเดียว แล้วก็ที่เห็นเขาอยู่ข้างหลังนี่ก็คือเอ่อเป็นเขาแก้วนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยเขาก็มีการจัดงาน
อ่า
ห้าสิบ ปีเขื่อนภูมิพลกึ่งศตวรรษแห่งสายน้ำพระไทย ไฟฟ้าก้าวไกลชุมชน
อืม ครับ
พัฒนาด้วยค่ะ
เอานะครับจะมีทุกสิ่งทุกอย่างของจังหวัดตากดีหมดเลยเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวตากหรือพี่น้องท่านอื่นนะครับที่เดินทางมาที่บริเวณเขื่อนภูมิพลแห่งนี้มาได้เลยนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายรายการเราจะบอกว่ามีอะไรเกิดขึ้นที่นี่อย่างไรบ้างเอานะครับถือว่าเราอยู่ในศูนย์กลางที่สร้างความสมดุลระหว่างธรรมชาตินะครับกับมนุษย์
ค่ะ อืม
เรื่องของกระแสไฟฟ้าระบบนิเวศนะครับเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของการประมงการเกษตรทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้ศูนย์รวมอยู่ตรงนี้แต่ข้อมูลข่าวสารมีครบเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับที่ติดตามรายการข่าวของเราอยากจะแสดงความคิดเห็นก็เชิญหน้าจอได้
อือฮึ
รวมทั้งนะครับสิ่งที่พี่น้องประชาชนนะครับได้สัมผัสแน่นอนนั่นก็คือว่าข่าวสารเรื่องของน้ำมันขึ้นราคานะครับก็เรียบร้อยไปตั้งแต่ตีห้าที่ผ่านมานะครับแก๊สโซฮอล์แรงหน่อยคราวนี้นะครับลิตรละห้าสิบสตางค์แต่ดีเซลนั้นยังอยู่นี่นะเอานะครับก็ว่าไปเรื่องของพลังงานแต่เรื่องของข่าวการเมือง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ร้อนๆในกรุงเทพมหานครวันนี้อยู่ที่จังหวัดตากก็มีหมดเหมือนกันคุณปอนพัฒน์เนี่ย
อืมค่ะก็เป็นการเมืองนะคะที่ยังมีความเข้มข้นแล้วก็ทางพี่น้องคนไทยนะคะก็คงยังติดตามกันอยู่เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะมาติดตามข่าวสารบ้านเมืองกันก่อนในช่วงแรกนะคะแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเป็นเหตุการณ์คราวนี้นะคะไปเกิดขึ้นที่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีค่ะโดยนะคะทางด้านของนายอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนั้นเป็นผู้ที่ประสบเหตุด้วยตนเองนะคะเป็นเหตุคนร้ายเนี่ยยิงรถของท่านนายอำเภอพระพุทธบาทนะคะแล้วก็เหตุการณ์นี้ก็เกิดที่บริเวณหน้าโรงเรียนอนุบาลวัดพระพุทธบาทถนนพหลโยธินเขตเทศบาลเมืองพระพุทธบาทเลยทีเดียวนะคะซึ่ง
ครับ อืมครับ อืมครับ ครับ อืม
ในที่เกิดเหตุนั้นทางเจ้าที่นั้นก็พบรถโตโยต้าสี่ประตูสีบอลทองทะเบียนชกชททหารหนึ่งศูนย์สามศูนย์กรุงเทพมหานคร ข้างรถเนี่ยเขียนว่ากรมการปกครองค่ะแต่ปรากฏว่าบริเวณท้ายรถนั้นมีร่องรอยถูกกระสุนยิงด้วยขนาดสิบเอ็ดมมนะคะมีหัวกระสุนตกอยู่หนึ่งหัวด้วยแต่ภาพที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือ เป็นภาพนะคะของพุทธอิสระนั่นเองนะคะที่ได้เดินทางไปในพื้นที่จังหวัดสระบุรีนั่นเองค่ะคุณผลดำธรรมนะคะทางท่านนายอำเภอพุทธบาทเนี่ยก็เล่าให้กับทางตำรวจฟังนะคะว่าในช่วงเวลาเกิดเหตุนี้นะคะก็มีทางแกนนำกลุ่มกปปสประมาณทักสามร้อยคนมาเป่านกหวีดอยู่ที่ถนนพหลโยธินแล้วก็กำลังมุ่งหน้าไปที่โรงพยาบาลพระพุทธบาทก็เลยนะคะได้นำกำลังของอาสาสมัครเนี่ยขึ้นรถมาเพื่อที่จะมาอำนวยความสะดวกให้อย่างที่เห็นอยู่ในภาพในตอนนี้นั่นเองนะคะแต่ปรากฏว่ารถกำลังจอดที่ซ้ายเพื่อรับอาสาสมัครอีกคนอยู่ๆก็มีกาดกปปสนะคะขับบิ๊กไบค์เข้ามาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนค่ะแล้วก็เข้ามารุมยิงนะคะใส่รถของท่านนายอำเภอจนก็กระโดดหลบกันจ้าละวันเลยทีเดียวนะคะก็โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บค่ะขณะเดียวกันในบริเวณใกล้ๆกันเนี่ยนะคะก็ถัดไปไม่มากนักนะคะก็ตำรวจได้รับแจ้งบอกว่ามีชาวบ้านถูกทำร้ายร่างกายนะคะและตอนนี้ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพุทธบาทก็คือนายสกลยุทธพลอาสาอาชีพรับจ้างทั่วไปนะคะก็ให้การบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยขับรถกระบะไปทำธุระแต่รถติดมากนะคะมีการชุมนุมกันอยู่ก็เลยเปิดประตูลงมาดูแต่ปรากฏว่าในเสื้อของตัวเองที่ใส่อยู่เนี่ยนะคะมีรูปของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรแล้วก็มีอักษรเขียนไว้พรรคเพื่อไทยนะคะก็ปรากฏว่าก็เลยถูกกาดกลุ่มกปปสเนี่ยรุมทำร้ายร่างกายดังกล่าวนั่นเองค่ะ
อืมครับ อืม อืม นะครับเรื่องของเหตุการณ์ความไม่สงบ วันนี้ก็ไม่เหมือนเมื่อวานนะครับเมื่อวานนี้เราตื่นขึ้นมารายงานในคุยขโมงข่าวเช้าบอกว่าตีสามกว่าๆมี เอ็ม สิบหก แล้วก็ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับลงแถวพื้นที่อนุสาวรีย์
อืม
ประชาธิปไตยนะครับแต่ปรากฏว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาตลอดคืนนะครับเราก็ติดตามข้อมูลข่าวสารเช็คข่าวกันเรียบร้อยก็ยังไม่มีนะอะไรนะครับเอาละเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์นะครับพร้อมด้วยทางท่านผู้กำกับกลุ่มงานเก็บกู้และก็ตรวจวัตถุพิสูจน์พิสูจน์วัตถุระเบิดหรือ
ค่ะ อือฮึ
อี โอ ดี พันตำรวจเอกกำธรอุ่ยเจริญนะครับท่านก็ได้ลงไปพื้นที่ไปตรวจดูที่เกิดเหตุทั้งหมดนะครับดูกล้องวงจรปิดดูสภาพ การยิงนะแล้วก็ได้พบเห็นนะครับว่าตอนนี้วิถีกระสุนแล้วก็รอยกระสุนที่เข้ามาตรงนี้นะครับมาจากสามเส้นทางด้วยกันก็ทำให้มีผู้บาดเจ็บสามคนแล้วก็ผู้บาดเจ็บยี่สิบสองนะครับแล้วก็เสียชีวิตไปสามคน เรื่องของการยิงมาคราวนี้ระยะการยิงระเบิดวิถีโค้งนะครับมันก็เกิดบ่อยครับช่วงเวลาประมาณสักหกทุ่มถึงหกโมงเช้าทุกๆวันนี่นะเอานะครับท่านก็มอบให้ทาง
อืม
อี โอ ดี เร่งพิสูจน์หาหลักฐานเพิ่มเติมแต่วิธีการยิงคราวนี้นะครับท่านผู้กำกับกำธรท่านบอกว่ายิงมาจากบริเวณด้านหน้าธนาคารออมสินสาขาราชดำเนินครับพบว่าร่องรอยกระสุนที่เสาสัญญาณไฟจราจรหนึ่งแห่งด้วยส่วนระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ยิงมาจากด้านแยกของคอกวัวระยะการยิงก็ประมาณสักสามร้อยห้าสิบเมตรนะครับสามลูกด้วยกันลูกแรกก็ตกที่บริเวณด้านข้างกำแพงชั้นที่สามโรงเรียนสอนภาษาดวงใจนะครับข้างบริษัทธนบุรีประกอบรถยนต์นั่นเองเสียหายเล็กน้อยลูกที่สองนั้นทะลุหลังคาโรงแรมบ้านดินสอแล้วก็ลูกที่สามนะครับตกบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยช่วงระยะเวลาที่เกิดเหตุนะครับคนร้ายก็เอานะครับน่าจะเชื่อว่าเป็นกลุ่มเดียวกันแหละครับยิงเสร็จแล้วก็วิ่งหนีไปเรื่องของการดูแลความปลอดภัยตรงนี้ตอนนี้กำลังเข้มงวดอยู่เหมือนกันนะครับไม่ว่าทหารตำรวจ ตรวจสอบดูแลตลอดนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงโดยเฉพาะการกลั่นกรองผู้คนจะเข้ามาจากบริเวณด้านนอกเข้ามาชั้นในนั้นต้องตรวจสอบนะครับให้ละเอียดแล้วก็มีการจัดสายตรวจเคลื่อนที่เร็วดูตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงจนกระทั่งจนถึงปัจจุบันนี้นะครับยังไม่มีอะไรผิดปกติในพื้นที่ตรงนี้ครับอืม
อืมค่ะจากเหตุการณ์นะคะที่เกิดขึ้นในระหว่างที่สถานการณ์การเมืองกำลังร้อนแรงอยู่ในขณะนี้นะคะก็ต้องไปดูเรื่องของการที่กำลังมีการหาตัวนายกรัฐมนตรีนะคะที่ก็บางท่านเนี่ยก็พูดว่าเป็นทางด้านของนายกมาตามมาตราเจ็ดนะคะบางคนก็บอกว่าเป็นนายกรัฐมนตรีคนกลางนะคะแต่ในส่วนตอนนี้นะคะการดำเนินการของทางวุฒิสภานั้นก็ยังคงดำเนินไปอย่างเข้มข้นค่ะและหลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะทางวุฒิสภาได้มีการเชิญหัวหน้าส่วนราชการผู้นำเหล่าทัพรวมถึงสื่อมวลชนแล้วก็ภาคประชาสังคมเนี่ยนะคะมาหารือทางออกของประเทศแล้วในช่วงเย็นๆค่ะพลอากาศเอกวีรวิทย์คงสรรคงศักดิ์นะคะสวสรรหา
อืมครับ อืมครับ ครับ
ในฐานะประธานคณะทำงานประชาสัมพันธ์และคณะกรรมการประสานองค์กรก็ได้แถลงถึงผลของการประชุมบอกว่าในที่ประชุมนั้นเห็นว่าควรมีนายกรัฐมนตรีที่มีอำนาจเต็มมาแก้ไขปัญหาให้ประเทศนั่นเองนะคะซึ่งในวันนี้ก็จะเดินสายไปพบกับคณะกรรมการกฤษฎีกาช่วงบ่ายจะกลับมาประชุมวุฒิสภาอีกครั้งหนึ่งที่เห็นอยู่นี้นะคะก็เป็นคุณสมชายแสวงการสวสรรหานะคะที่บอกว่าได้รับการประสานจากคุณนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีแล้วนะคะว่าอาจจะมาร่วมหารือกับวงของวุฒิสภาในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้โดยจะมีการนัดหมายสถานที่กันอีกครั้งหนึ่งเพื่อความปลอดภัยนะคะสำหรับการพูดคุยเมื่อวานนี้นะคะในเรื่องของนายกรัฐมนตรีนั้นทางพลอากาศเอกวีรวิทย์คงศักดิ์ก็บอกว่าไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนกลางนะคะแต่จะเป็นนายกรัฐมนตรีที่จะมีอำนาจเต็มในการที่จะเข้ามาบริหารแล้วก็จัดการกับปัญหาวิกฤตของประเทศอยู่ในตอนนี้ขณะเดียวกันนะคะเมื่อวานนี้นะคะอันนี้ก็ ทางด้านของคุณนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลใช่ไหมคะก็ได้มีการนะคะไม่ได้เดินทางเข้าไปใน สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมแต่อย่างใดนะคะแต่ท่านก็ได้ไปร่วมหารือกับทางกกตตามที่นัดหมายกันไว้แต่ก็ปรากฏว่าไม่สามารถที่จะหารือกันได้คงจะต้องมีการกำหนดวันกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืมนะครับเรื่องของการหาทางออกทางการเมืองนะครับตอนนี้แรงขับเคลื่อน แล้วก็เป็นจุดศูนย์กลางในการที่จะเดินหน้าทั้งหมดนั้นอยู่ที่วุฒิสภา ก่อนหน้านี้นะครับท่านรองประธานวุฒิสภาคุณสุรชัยนั้นบอกว่าวันศุกร์วันนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายที่จะหาทางออกแล้วก็สรุปเดินหน้าต้องจับตาดูด้วยนะครับเพราะว่าคุณสุเทพเทือกสุบรรณเลขากปปสเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็ได้ประกาศบนเวทีกับผู้ชุมนุมอยู่เหมือนกันบอกว่าตอนนี้วุฒิสภานะครับมีอำนาจที่จะเลือกนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นวันนี้ประมาณสักบ่ายสองโมงนะครับจะเดินทางไปให้กำลังใจในการพิจารณาตัดสินใจแล้วก็ทำหน้าที่ของวุฒิสภาเอาละไม่ได้ไปกดดันนะแต่เคารพในการตัดสินใจไม่ก้าวก่ายไม่ไปเสนอชื่อนายกคนกลางด้วยแต่ขอวิงวอนนั้นละให้วุฒิสภาใช้ดุลพินิจเพื่อเห็นแก่ชาติบ้านเมือง
อืม
อย่าไปเลือกคนของพรรคการเมืองนะครับคนเอาคนดีที่สามารถแก้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องชาวนาแล้วก็ประชาชนแล้วก็กล้าที่จะปฏิรูปประเทศไทยก่อนหน้านี้คุณสุเทพก็ทราบข่าวกันดีนะครับดูข่าวมาตลอดเมื่อวานนี้ได้เดินทางไปที่กองทัพอากาศนี่นะไปพบกับทางนี่นะค่ะเห็นทราบข่าวว่านายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีคุณนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลแล้วก็ทางนะครับกกตได้มีการนัดหารือก็เดินทางไปแต่สุดท้ายนะครับก็ทางผู้ที่ประชุมอยู่ในหอประชุมนั้นก็ออกไปก่อนก็ไม่ได้เป็นการพบปะแต่ประการใดเอาละนะครับภาพที่เห็นอยู่ตรงนี้มันต่อเนื่องมาเหมือนกันสำหรับคุณสุเทพที่ได้เดินทางไปพบกับทางกกตเสร็จสิ้นลงเรียบร้อยนะครับมีท่านประธานกกตคุณสุประชัยสมเจริญและก็ท่านอื่นไปพบนั่นนะครับไปเรียกร้องบอกว่าให้มีการปฏิรูปกลไกการเลือกตั้งเถอะนะครับให้พรรคการเมืองนักการเมืองไม่ต้องไปไปตกเป็นเครื่องมือของนายทุนเอาผิดกับนโยบายประชานิยมที่ทำลายประเทศชาติแล้วก็ให้กกตแก้ไขระเบียบแล้วก็กฎหมายในประเด็นเหล่านี้ปฏิรูปประเทศให้เสร็จเสียก่อนค่อยจัดการเลือกตั้งเพราะว่าพี่น้องประชาชนก็พร้อมจะไปเลือกตั้งแต่การหารือกันอย่างที่เห็นดูภาพนี้นะครับไม่มีข้อสรุปแต่ประการใด
อืม อืม
เพียงแต่ว่าเอาข้อเสนอไปแลกเปลี่ยนกันกกตก็ไม่ได้รับปากอะไรเพียงแต่บอกว่าจะนำข้อเสนอนี้ไปปรับปรุงแก้ไขนะครับแล้วก็ต้องรอให้สภาผู้แทนราษฎรนะครับพิจารณาอีกสักครั้งหนึ่งสักครั้งกันในอนาคตนี่นะแต่อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อเดินหน้าไปสู่การนะครับกำหนดวันเลือกตั้งหลังจากที่จะมีการหารือกับนายกรัฐมนตรีแล้วก็คงจะกำหนดต่อไปแต่อย่างไรก็ตามนะครับว่าการเลือกตั้ง ยี่สิบ กรกฎาคมดูท่าทางจะเป็นไปได้ยากเพราะว่านะครับคาดกิจกรรมมันก็ยังไม่ออกมาตอนนี้เลยนะครับ
อืมใช่ค่ะตอนนี้นะคะก็ถือได้ว่านะคะการพบปะหารือกันระหว่างสองฝ่ายคือคุณสุเทพเทือกสุบรรณกับทางกกตนั้นก็ไม่ได้มีข้อสรุปอะไรเพราะว่าทางกกตเองก็บอกว่าตัวเองนั้นมีอำนาจเพียงเรื่องของการจัดการเลือกตั้งเท่านั้นเองนะคะซึ่งคุณสมชัยศรีสุทธิยากรกกต
อืม ครับ
ด้านบริหารจัดการเลือกตั้งเองก็บอกเหมือนกันนะคะบอกว่าเท่าที่กำหนดเอาไว้เดิมนะคะที่จะมีการเลือกตั้งในวันที่
ครับ
ยี่สิบ กรกฎาคมณเวลานี้นะคะไม่น่าจะเป็นไปได้แล้วเพราะว่าต้องให้ร่างพระราชกฤษฎีกานั้นนะคะถ้าจะมีการเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนั้นร่างพระราชกฤษฎีกาจะต้องมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมเป็นต้นไปแต่นี่วันที่เท่าไหร่ละ สิบเจ็ด แล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเหลือเวลาเพียงอีกแค่
อืมครับ
เจ็ด วันเท่านั้นการหารือยังไม่ได้เห็นอะไรเป็นรูปเป็นร่างเลยนะคะเพราะฉะนั้นคุณธงชัยก็บอกว่าคงจะไม่ทันอย่างแน่นอนนะคะมีประเด็นจากทางด้านของกองทัพเมื่อวานนี้นะคะพันเอกวินไทยสุวารีรองโฆษกกองทัพบกนะคะที่ได้อ่านแถลงการเจ็ดข้อผ่านทางสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าด้วยเหมือนกันนะคะซึ่งในส่วนนี้ก็มีการระบุถึงการให้กำลังใจจากทุกฝ่ายในการที่จะหาทางออกให้กับประเทศนะคะแล้วก็ได้เตือนผู้กล่าวให้ร้ายกองทัพให้ระมัดระวังคำพูดด้วยนะคะมีการระบุบอกว่าหากสถานการณ์รุนแรงมีแนวโน้มถึงขั้นจะเกิดการจลาจล
จากท่านผู้บัญชาการทหารบก รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ขอเป็นกำลังใจให้ทุกเพศทุกฝ่าย ที่กำลังดำเนินการแก้ไขปัญหาของชาติบ้านเมือง เพื่อนำประเทศชาติไปสู่ความสงบเรียบร้อย
กองทัพอาจมีความจำเป็นต้องใช้กำลังทหารเข้าคลี่คลายสถานการณ์และในทันทีที่มีคำพูดนี้ออกมาจากทางกองทัพนะคะที่เวทีนปชถนนอักษะคุณจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปชก็ได้ขึ้นกล่าวปราศัยนะคะตอบโต้แถลงการดังกล่าวนะคะแล้วก็ยืนยันว่าจะต่อสู้ในแนวทางสันติวิธีแล้วก็อยากจะให้นะคะทางพลเอกประยุทธ์พูดออกมาให้ชัดๆเลยนะคะว่าการประกาศดังกล่าวนี้เป็นวิธีรัฐประหารรัฐบาลหรือไม่ค่ะ
ทั้งจะด้วยวิธีการทางกฎหมายก็ดี หรือ การพูดคุยเจรจาก็ดี หรือ สันติวิธีอื่นๆก็ดี อย่างไรก็ตาม การใช้ช่องทางตามกฎหมาย หรือการพูดคุยประชุมหารือกัน อาจไม่ประสบผลมากนักในห้วงเวลานี้ เพราะมีข้อถกเถียง และข้อโต้แย้งมากมาย และอาจไม่ทันต่อสถานการณ์ ซึ่งมีแนวโน้มเกิดความรุนแรงมากขึ้นเรื่อย
นะครับเอาละตื่นเช้าขึ้นมาวันนี้ท่านผู้ชมดูข่าวสาร
ค่ะ
การบ้านการเมืองนะครับทุกด้านครบถ้วนแล้ว ยังจะโชคดีด้วยนะครับเพราะว่าจะร่วมกับกิจกรรมของเรา
อืม
ตอบทุกโจทย์คนคอข่าวนะครับถามวันนี้อย่างที่ผมเกริ่นนำไปเมื่อสักครู่นี้นะครับบอกว่าบ่ายวันนี้ครับกปปสนั้นจะนำมวลชนไปให้กำลังใจกับใครโอ้ยากมากเลยนะครับพิมพ์
ค่ะ
A ตอบกกตพิมพ์ B ก็ตอบว่าวุฒิสภา พิมพ์คำตอบ A หรือ B นะครับส่งมาที่ เอส เอส ของเราหน้าจอนี้นะครับ สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ เพื่อลุ้นรางวัลประจำวันนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ตอบถูกเข้ามาในลำดับที่ สามสิบ ก็จะได้รับ Power Bank M C O T วันละหนึ่งรางวัลแล้วก็รางวัลใหญ่ด้วยนะครับประจำสัปดาห์จะคัดเลือกคุณผู้ชมที่ตอบคำถามถูกมากที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดตลอดทั้งสัปดาห์ด้วยสองท่านด้วยกันโดยจะได้รับ M C O T เอช ดี Box นะครับท่านละหนึ่งรางวัลด้วยกันท่านส่งเข้ามาเยอะๆนะครับเดี๋ยวท่านก็จะโชคดีอย่างที่ท่านโชคดีไปเมื่อวานนี้นะครับที่ตอบถูกได้รางวัลกับเราไปที่ถามว่า เหตุไฟไหม้โรงงานสหยูเนียนนะครับเมื่อวานนี้เกิดขึ้นที่นิคมแห่งใดนะครับตอบบีนิคมบางชันนะครับผู้ได้รับรางวัลโชคดีของเรานะครับคือคุณเกียรติแก้วกำแพงเมืองนะครับที่อยู่ที่สมุทรปราการนี้เองนะครับ
อืม อืมค่ะก็ได้รับรางวัลกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะส่งกันเข้ามาเยอะๆค่ะตอบถูกมากส่งมาเยอะมากนะคะยิ่งมีโอกาสที่จะ
ครับ ครับ
ได้รับรางวัลมากด้วยนะคะ เอาละค่ะมาพื้นที่จังหวัดตากอย่างนี้นะคะ
อืมครับ
เมื่อสักครู่ในช่วงต้นรายการนั้นก็ได้ดูกันไปคร่าวๆแล้วนะคะ ว่าที่จังหวัดตากนี้มีสถานที่สำคัญอย่างไรบ้างนะคะ
ครับ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วย เป็นสถานที่ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ ในช่วงนี้เราจะพาไปชมนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของพี่น้องชาวจังหวัดตาก แล้วก็ของประชาชนคนไทยทั่วทั้งประเทศ ให้เป็นรายละเอียดเจาะลึกลงไปนะคะ น้องรัตยาเรืองขจรจะพาไปชมค่ะ
ครับ
และเมื่อมาเที่ยวที่จังหวัดตากนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องมาแวะยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวตากค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ ศาลนี้สร้างขึ้นเป็นแห่งแรกของไทยนะคะ เดิมอยู่ที่วัดดอยแก้วฝั่งตรงข้ามตัวเมืองตาก ต่อมาปี สองสี่เก้าศูนย์ กรมศิลปากรสร้างขึ้นใหม่ให้สมพระเกียรติ โดยหล่อพระบรมรูปขนาดใหญ่กว่าองค์จริงเล็กน้อย ในพระอิริยาบถกำลังประทับบนราชอาสน์ มองดูแล้วสง่างามมากๆ และเป็นที่เคารพสักการะของชาวเมืองตากและนักท่องเที่ยวที่ต้องแวะมากราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคล ด้านหน้าศาลมีรูปปั้นไก่ชนตั้งเรียงรายอยู่จำนวนมาก ที่ผู้คนที่นี่นะคะนิยมนำมาแก้บนตามความเชื่อ ถัดจากตัวเมืองมาเพียง ยี่สิบ กิโลเมตรค่ะ เราก็มาถึงที่อำเภอบ้านตาก เป้าหมายอยู่ที่วัดพระบรมธาตุ วัดเก่าแก่และยังเป็นโบราณสถานที่สวยงาม เมื่อเดินเข้าไปนะคะ ก็จะพบกับเจดีย์ชเวดากองจำลอง ที่มีรูปแบบเหมือนเจดีย์องค์จริงที่ประเทศพม่า ซึ่งเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของผู้ที่เกิดปีมะเมีย สามารถมาเคารพสักการะที่นี่แทนได้ค่ะ ออกมาไม่ไกลจากวัดพระบรมธาตุนะคะ คุณผู้ชมสามารถเข้ามาเยี่ยมชมเจดีย์ยุทธหัตถี หรือเจดีย์เฉลิมพระเกียรติพระเจ้ารามคำแหงมหาราช ชาวบ้านเรียกว่าเจดีย์ชนช้าง สร้างขึ้นนะคะ เพื่อเฉลิมพระเกียรติครั้งทำยุทธหัตถีมีชัยชนะ เป็นศิลปะสมัยสุโขทัย เหนือเรือนธาตุเป็นลำสี่เหลี่ยมย่อมุมตลอดถึงยอดเป็นทรงพุ่มข้าวบิน ประดับฉัตรอย่างสวยงามเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะที่ไม่ควรพลาด มาร่วมศึกษาประวัติศาสตร์และชมโบราณสถานอันทรงคุณค่าของเมืองตากกันค่ะ
อ่า
อือหือบรรยากาศดีจริงๆเลยนะคะค่ะ
ครับกลับมานะครับอืมนะครับเขื่อนภูมิพลตอนนี้นะครับความสวยงามเรื่องของธรรมชาติก็อย่างที่เห็นแต่อากาศก็สบายสบายนะครับ
ค่ะ
อุณหภูมินั้นก็ประมาณสักยี่สิบเจ็ดองศาแต่ถ้าจะมากสุดนะครับที่นี่ก็ประมาณสักสามสิบแปดองศาโอกาสที่ฟ้าฝนจะตกก็ประมาณสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองถ้าสมมติว่ามาอากาศช่วงบ่ายๆนี่คุณพรพัฒน์จะร้อนมากหน่อยนะครับ
เย็นสบายเอาเหรอนึกว่าเย็นสบาย <laughs> โอ้สวยจริง
อืมครับร้อนหน่อยนี่นะอ้าวนะครับ เหมาะสำหรับการมาท่องเที่ยวที่เขื่อนภูมิพลนะครับเดี๋ยวค่อยบอกกันว่ามีอะไรยังไงบ้าง
ๆใช่ค่ะ อืม อือหือ ค่ะ
แต่ต่อไปดูข่าวนะครับเรื่องของอารมณ์ความโมโหนะครับนำมาสู่ความโกรธแค้นแล้วในที่สุดก็นำมาสู่ความตายนะครับระหว่างคุณพ่อ กับลูกเขยแล้วก็ลูกสาวด้วยนะครับเหตุการณ์ฆ่ากันตายเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับจังหวัดระยองนะครับไปพบศพของคุณอเนกเสงี่ยมวงนะครับอายุสามสิบสองปีเป็นคนชาวจังหวัดระยองเท่านั้นเองนะครับปรากฏว่าถูกยิงแล้วก็ถูกคนร้ายนะครับขับรถเนี่ยนะชนแล้วก็ลากตัวนะครับใส่รถปิกอัพโดยการมัดแล้วก็ลากไปเลยนี่นะตำรวจมาดูนะครับแปะสภาพศพนี่นะนะครับท่อนล่างนี่ก็เปลือยลงไปเลยใส่เสื้อยืดอย่างเดียวนะครับที่บริเวณถนนสายเขาภูดอนนพเก้าหมู่ที่เจ็ดตำบลสำนักท้อนอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้นะครับก็เป็นเรื่องของครอบครัวที่เกิดนะครับความหึงหวงกัน
อือฮึ
โดยเฉพาะนะครับผู้ที่เสียชีวิตคนนี้ เป็นคนเจ้าชู้ครับมีภรรยาหลายคนและก็เป็นภรรยาคนล่าสุดนั้นอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับก็เดินทางมาพบภรรยาปรากฏว่าไม่พบภรรยาที่บ้านพบแต่พ่อตานะครับคือคุณไพรัตน์สุตตวาดีนะครับอายุห้าสิบสองปีเป็นคนรับเหมาก่อสร้างที่ที่จังหวัดระยองนะครับอ้าวพอมาที่บ้านไปปั๊บนี่นะครับพ่อตาก็ต่อว่าต่อขานหน่อยบอกว่าทำไมไปทำร้ายร่างกายลูกสาวล่ะนะครับนายคนนี้ก็บอกโหโกรธแค้นสุดท้ายก็ขับรถปิกอัพคันนี้เลยครับไมตี้เอกหนีไปนะอ้าวพ่อตาทำยังไงนะครับโกรธแค้นมากเลยลงมาจากบ้านขับรถตามไปใช้กระสุนปืนเก้ามมยิงใส่บริเวณด้านหลังจนรถคันนี้เสียหลักตกลงไปที่ไร่มันสำปะหลังนะครับไม่พอตามลงไปยิงซ้ำอีกพอยิงซ้ำนะครับจับตัวมามัดกับท้ายรถไมตี้เอ็กคันนี้แล้วก็ลากไปตามถนนแล้วเอาไปวางไว้กลางถนนเลยแล้วก็บอกว่านี่เกิดความแค้นมากเลยที่มาทำร้ายร่างกายทำร้ายลูกสาวทำร้ายจิตใจไม่พอทำร้ายร่างกายเสร็จแล้วก็ต้องแค้นแล้วก็ประจานให้คนได้รู้เลยว่าคนนะนะครับเจ้าชู้ต้องจบชีวิตแบบนี้ตนเองก็หนีไปครับตอนนี้
อื้อฮือ โอ้ นี่จะบอกกับใครดีเนาะ
ครับ ฮะ
แล้วไม่รู้จะบอกกับใครดี
บอกคนทั้งทั้งประเทศนะครับอืม
อ๋อนะผู้ชายใช่ไหมคะ คุณผู้ชายด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ากรณีนี้เนี่ยใครผิดนะคะ แต่ที่ผิดแน่ๆเลยก็คือว่าถ้าไปปล้นชิงทรัพย์ธนาคารนะคะเหตุปล้นชิงทรัพย์ธนาคารนี่ยังมีให้เห็นอยู่แทบจะเรียกได้ว่าเป็นทุกสัปดาห์ทุกเดือนเลยทีเดียวนะคะ
อืมครับ อืมครับ
เกิดเหตุตามที่ต่างๆ จะเนื่องด้วยจากสภาพปัญหาเศรษฐกิจหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ และเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้น
อืมครับ
เมื่อบ่ายวานนี้เองค่ะ ที่พื้นที่ของสภ.ธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีนะคะ
อืมครับ
ในที่เกิดเหตุนั้นก็คือธนาคารธนชาติสาขาธัญบุรี ที่อยู่ตรงข้ามสำนักงานเทศบาลเมืองบึงยี่โถนั่นเองค่ะ โดยนะคะทางเจ้าที่นั้นเมื่อไปตรวจสอบนะคะ ก็ได้มีการสอบปากคำดาบตำรวจสุทัศน์สุขเฉย ผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสภ.ธัญบุรี ที่เป็นตำรวจนะคะ ดูแลธนาคารธนชาติดังกล่าวนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งดาบสุทัศน์ก็เล่าให้ฟังบอกว่าในช่วงเวลาเกิดเหตุก็มาปฏิบัติหน้าที่ดูแลความปลอดภัยให้กับทางธนาคารตามปกติค่ะ แต่ว่าในช่วงดังกล่าวก็คือประมาณบ่ายโมงครึ่งอย่างที่เห็นในภาพวงจรปิดนะคะ
อืมครับ
ก็เป็นภาพของโจรที่สวมหมวกนิรภัยเต็มใบ บุกเดี่ยวไปใช้อาวุธปืนขู่บังคับพนักงานเคาน์เตอร์ของธนาคารธนชาติสาขาคลองสามแล้วก็ชิงเงินสดไปได้ สองแสน บาทก่อนที่จะขึ้นรถมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปนะคะซึ่งดาบตำรวจสุทัศน์บอกว่าอ้าวแล้วเวลาเกิดเหตุเนี่ยทำไมเป็นตำรวจถึงไม่อยู่ดูแลนะคะดาบก็บอกว่าแหมก็เข้าห้องน้ำกันมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนใช่ไหมคะที่อาจจะต้องมีการต้องทำธุระในห้องน้ำบ้างนะคะพอ
อืมครับ อืม ครับ
เข้าห้องน้ำอยู่เนี่ยได้ยินเสียงเอะอะโวยวายวิ่งออกมาดูปรากฏว่าโจรเนี่ยหนีขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ไปเรียบร้อยแล้ว
อา ครับ
ไปดูซิรถมอเตอร์ไซค์มาจากไหนอย่างไรนะคะตามตัวยังไม่พบก็บอกว่ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่ทางคนร้ายเนี่ยนะคะก็ว่ามาจากแถวแถวทางด้านของนะคะคลองหลวงค่ะแล้วก็ให้มาส่งที่ธัญบุรีแล้วก็จี้เอามอเตอร์ไซค์มาจี้ชิงทรัพย์ธนาคารอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืม ครับ ครับ ตื่นเช้ามาวันนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับ โอกาสที่จะฟ้าฝนตกประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เรื่องของเหตุการณ์
อืม
ห้างโกลบอลนะครับที่จังหวัดสุรินทร์
ค่ะ
ที่พังถล่มลงมาเจ้าหน้าที่ไปพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ บอกว่าไม่เกี่ยวกับฟ้าผ่าเลยเว้ยงั้นนะครับเออต้องตามดูต่อไปนะครับนั่นสิครับนี่นะ
อ้าว ตกลงไม่ใช่นะเออ เออ
คุณถาวรสุกุลโชคนะครับ ท่านรองผู้ว่าสุรินทร์ในฐานะประธานคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงห้างโกลบอลเฮาส์สาขาสุรินทร์ที่พังถล่มลงมาอย่างที่เราทราบข่าวกันดีนะครับ ก็ทำให้คนเสียชีวิตไปหกคน มีการประชุมแล้วนะครับ เชิญผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดเลย ไปตรวจสอบรายละเอียดในสถานที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ แต่ปรากฏว่าการตรวจสอบไม่พบร่องรอยการถูกฟ้าผ่าไว้อย่างนั้น ดังนั้นให้มีการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงต่อไปอีกนะครับ แล้วก็มีการสอบพยานบุคคลและก็หลักฐานอื่น รายงานให้ท่านผู้ว่าทราบภายในเจ็ดวัน เรื่องของการสูญเสียคราวนี้การชดใช้ดูแลนะครับ คุณวิทูลสุริยวนากุลนะครับ ซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารสยามโกลบอลเฮาส์นะครับ ท่านบอกว่าบริษัทนั้นได้ทำหนังสือถึงท่านผู้ว่าสุรินทร์แล้วขอมอบเงินช่วยเหลือให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตรายละหนึ่งล้านบาทนะครับ ค่าปรงศพอีกรายละ ห้าหมื่น บาท ช่วยเหลือทุนการศึกษาของลูกผู้ที่เสียชีวิตจนจบปริญญาตรีครับ ส่วนผู้บาดเจ็บนั้นจะจ่ายค่าทำขวัญคนละ หนึ่งแสน บาท และก็จ่ายค่ารักษาพยาบาลจนกว่าจะหายมาเป็นปกติครับ
อืม อ้าวมาจังหวัดตากนี้นะคะพาไปเที่ยวกันต่อดีกว่านะคะไม่น่าเชื่อนะเออว่าที่จังหวัดตากเนี่ยเขาบอกว่ามีวนอุทยานไม้กลายเป็นหิน
อืมครับ ไปไหนต่อนี่นะอ่า โอ้
อายุแปดแสนปี
โอ้ครับอืม
นึกภาพออกไหมเนี่ยว่าแปดแสนปีเนี่ยมันเป็นอย่างไรนึกภาพไม่ออกเลยทีเดียวนะคะสำหรับตรงบริเวณนี้อย่างไรก็ตามนะคะเขาบอกว่าสถานที่แห่งนี้เนื่องจากเป็นสถานที่เก่าแก่นะคะปรากฏว่านักท่องเที่ยวหลายคนเนี่ยเคยเจอเรื่องลี้ลับมาแล้วนะเพราะฉะนั้นจะเป็นเรื่องอย่างไรเนี่ยนะคะน้องรัตยาเรืองขจรจะพาไปติดตามชมอีกครั้งหนึ่งในช่วงนี้ค่ะ
ครับเออ อืม อืมครับ
นี่คือฟอสซิลไม้กลายเป็นหินสิ่งมหัศจรรย์จากธรรมชาติอายุกว่า แปดแสน ปี ความยาว เจ็ดสิบสอง เมตร นับเป็นฟอสซิลไม้กลายเป็นหินขนาดใหญ่ที่สุดตั้งแต่มีการค้นพบในเอเชีย และมีขนาดยาวที่สุดในโลกอีกด้วย อยู่ที่อำเภอบ้านตากในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่สลิดโป่งแดง ห่างจากตัวเมืองเพียงแค่ สามสิบ กิโลเมตรเท่านั้น เมื่อปี สี่หก นะคะ เจ้าหน้าที่ขุดพบต้นแรก จากนั้นก็ขุดพบเพิ่มอีก หก ต้น โดยต้นที่ยาวที่สุดที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็มีสภาพสมบูรณ์ที่สุด ไม้กลายเป็นหินเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ จากซากต้นไม้ตายแล้วถูกแทนด้วยน้ำบาดาล มีสารละลายซิลิก้าตกตะกอนจนกลายเป็นหิน ที่นี่นะคะนับเป็นแหล่งความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาศึกษาได้แบบใกล้ชิด เคยมีนักท่องเที่ยวนะคะนำไม้กลายเป็นหินลักษณะแบบนี้ติดตัวกลับบ้านไป แต่ก็มีเหตุให้ต้องนำกลับมาคืนแทบจะทุกราย ด้วยเหตุผลที่ยังไม่สามารถพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ได้ค่ะ ฟอสซิลไม้กลายเป็นหินนี้นะคะ มีเรื่องราวลี้ลับชวนขนหัวลุกอยู่ไม่น้อย ที่นี่มีศาลหลวงปู่ฤาษีตั้งอยู่ถึงสองจุด ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นผู้ปกป้องป่า หากใครคิดร้ายหรือหวังขโมยชิ้นส่วนของไม้เหล่านี้นะคะ ก็ต้องมีอันพบเจอกับเรื่องไม่คาดคิด เจ้าหน้าที่เล่าว่าใครที่นำหินออกไป บางก็นอนฝันร้าย บางคนป่วย บางคนประสบอุบัติเหตุ ขับรถตกข้างทางอย่างไม่มีสาเหตุ แต่หากใครเข้ามาอนุรักษ์ป่าไม้ที่นี่นะคะ ก็จะเจอแต่เรื่องโชคดี มีคนถูกหวยมาแล้วหลายงวด ส่วนนักท่องเที่ยวก็ต้องลองมาโยนเหรียญเสี่ยงดวงค่ะ หากใครโยนลงถาดนี้ก็เชื่อกันว่าจะโชคดีมีชัย ถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่ต้องลองมาพิสูจน์กันนะคะ